ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณจริงๆครับ ท่านผู้ชมที่ไม่ได้มาอยู่ในรายการนะ
ครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาอีกครั้งครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่งเปิดมา
อ๋อเผื่อเขาไปเที่ยวไหน
เออเพิ่งเปิดมา
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะผมเนี่ยบอกจริงเป็นหนี้บุญคุณท่านผู้ชมที่อยู่ในรายการจริง
ครับ
เพราะในรายการของผมเนี่ยผมก็จะเลือกเฉพาะเด็กๆมาดู
อ่ะเพื่อให้เป็นแบบอย่างใน
นะฮะต้อง
เป็นเป็น
เป็นเด็กเป็นแบบอย่างในสังคม
สังคม
เป็นนักศึกษา
อ่ะ
โตขึ้นเป็นนักศึกษามหาลัย
มหาวิทยาลัยแล้วแต่ แล้วแต่ละที่คือจะอยู่
โตขึ้น
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีสองบางบางทีบางบางบางคนเพิ่งรับน้องมาด้วย
บางคนแต่ว่าที่เลือกมาเนี่ยเพราะเลือกเด็กๆมาเลยทั้งหมดเลยด้วยเหตุผลว่าโตขึ้น
เดี๋ยว
จะได้ทำกับข้าวเป็น
อ่า
อันอันอันนี้ปีหนึ่ง
ใช่
แล้วแกจะจบกันไหม
ไม่ไม่ที่เราเลือกเราเลือกปีหนึ่งปีสอง
ใช่ฮะ
แล้วสูงสุดปีสามเท่านั้นเองที่มันอยู่เนี่ยไม่ใช่ไงปีบางคนปีนึงก็ตายบางคนสองปีก็ตายบางคนสามปีก็ตาย
แล้วยังไงที่เหลือ
ตายจากกันไป นี่คือสุดยอดจริงๆแต่วันนี้พวกเราทั้งหลาย
เออสุดยอด มีเมนูเด็ด
พวกท่านจะได้ไปทำอาหารซึ่งสุดยอดเด็ดจริงๆให้ที่บ้านทานอาหาร
ทำกินที่บ้านได้ใช่ไหม
ซึ่งผมนึกถึงตั้งแต่อดีตสมัยลงเป็นนักเรียนผมอยู่วัดสะเกต
อ่า
เช้าเช้าขึ้นมาเนี่ยหรือกลางวันก็ตามที่อยู่โรงเรียนเวลารับประทานอาหารเนี่ยอันนึงที่ผมจำได้แน่นอนเลยคือผมจะสั่งข้าวราดแกง
ครับ
ครับ
แกงไก่แกงข้าวราดเขียวหวานไก่
อ่ะ แล้วยังไง
และจะต้องตามด้วยหมูปั้นทอดกระเทียมพริกไทย
อ๋อ
เป็นของคู่กัน กินแล้วมันมีความรู้สึกสุดยอดจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำขายแล้วถ้าจะเห็นว่าฟาสต์ฟู้ดเดี๋ยวนี้นะเจริญก้าวหน้ามากในประเทศไทยมีแทบจะทุกที่ทุกถนนไล่ตั้งแต่พิซซ่าจนไปต้นแฮมเบอร์เกอร์จนไปเป็นฮอทดอกจนไป
ครับ
ใช
เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่ค่อยๆหายไป
่ ครับ
คือข้าวแกงดีๆวันนี้ร้านข้าวแกงดีๆยังอยู่ร้านนี้ชื่อร้านกาญจนาอาหารไทยอยู่ที่ถนนเจริญกรุงบางรัก
ครับ
ทำมาไม่นาน
ครับ
เจ็ดสิบปี
โอ้โห
อ๋อ
ยังอยู่
อ๋ออ๋ออันนั้นนานมากครับ
เราอยากจะพูดว่า ให้ร้านข้าวแกงดีๆเนี่ยกลับมาสู่บ้านเมืองเราอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เพราะหนูเชื่อว่า
ครับ
มันยังอยู่ได้
ร้านข้าวแกงเนี่ยเป็นอาหารจานด่วนเป็นอาหารจานเร็วและถูกปากคนไทยด้วย
ถูก และต้องอร่อยวันนี้จึงจะมาสอนทำกันว่าเราจะทำยังไงให้อร่อยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนิตินาถแซ่ลิมครับ ร้านกาญจนาอาหารไทยเจริญกรุงบางรักครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ตรงไหนของบางรักอะครับ
อยู่ตรงเยื้องๆกับห้างโรบินสันบางรักค่ะ
อยู่เยื้องห้างโรบินสันบางรักเจ็ดสิบปีแล้วนะ
ค่ะ
ทำเป็นเล่นไปทำมาตั้งแต่อายุตอนนั้นนิดเดียวตอนนี้เจ็ดสิบสองแล้วนะเนี่ย
วาย
เอายัง
รุ่น
อ๋อไม่ใช่
ยังยัง
รุ่นรุ่นอาม่าค่ะรุ่นอาม่ารุ่นอาม่า
อ๋อรุ่นอาม่านะอ๋อคนละรุ่นนะคนละรุ่น
อาม่าเขาทำมา
รุ่นอาม่าอา
อาม่า
แล้ว
ม่า
ทำมา
เขาทำต่อ
แล้วรุ่นแม่แล้วก็มารุ่นเรา
และเนี่ยวันนี้จะมาสอนอันนี้กันซึ่งผมบอกจริงว่าเด่นจริงท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันเลยมันไม่ได้ยากแต่มันมีเคล็ดลับครับ
อืม
หมูปั้นทอดกระเทียมพริกไทยนี่คือทั้งหมดครับท่านผู้ชมง่ายๆเราเริ่มต้นจากหมูก่อน
ครับมา
ค่ะ เราเอาหมูสันนอกนะคะติดมันนิดหน่อย
ครับ ครับ
เอามาหั่นนะคะหั่นเล็กๆนะคะแล้วก็มาสับ
ครับ แต่ความสำคัญคือต้องติดมันด้วยนะติดมันนิดหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเวลาไปทอดมันจะกระด้างไปเลยต้องติดมันนิดหน่อย
ค่ะต้องติดมันด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะติดมันนิดหน่อยแล้วก็หั่นเล็กๆแล้วก็เอามาสับนะคะ
นี่ใส่น้ำอะไรลงไป
เอ่อน้ำเปล่าค่ะเคล็ดลับค่ะ
น้ำเปล่าอ๋อเหรอ
เวลาสับนะคะให้หมูนุ่ม
อ๋อเหรอ
ไม่ติดมีดนุ่มไม่แห้งต้องเอาเอามีดเนี่ยเอ่อจุ่มจุ่มน้ำหรือว่าเอาน้ำใส่ลงไปแล้วก็สับอย่าให้ละเอียดนะคะ
อ๋อ เอาน้ำใส่ลงไป อย่าสับละเอียดเด็ดขาด
พอหยาบๆค่ะ
พอหยาบหยาบคราวนี้ทำเครื่องนะท่านผู้ชม
ค่ะก็ต้อง
รากผักชี
รากผักชีนี่สำคัญมากแพงแค่ไหนก็ต้องใช้
อืม ใช่
นะคะหั่นก่อนหั่นให้ละเอียดนะหั่นเล็กๆแล้วเราก็นำมาโขลก
หั่น ครับ นะฮะหั่นเอามาวางก่อนนี่นะฮะ
ค่ะเอามาวางก่อนค่ะ
เดี๋ยวจะไปโขลกนี่คือ
กระเทียมไทยค่ะต้องใช้กระเทียมไทยนะคะ
กระเทียมไทย ครับ
ตีให้แตกก่อนนะคะ
แล้วก็
ตีเสร็จแล้วก็เอามาสับค่ะ
สังเกตว่าเขาไม่เอาเปลือกออกนะครับ
อ้าวอย่าเอาเปลือกออกนะหอมค่ะ
มันหอมนะมันหอมที่เปลือกนี่แหละ
ค่ะแล้วก็เอามาสับนะคะ
ครับอย่าละเอียด
ค่ะเอามาสับก่อนหยาบหยาบค่ะ
สับพอหยาบหยาบ อ่าโอเค
แล้วเนี่ยต้องใช้พริกไทยเม็ดนะคะอย่าใช้พริกไทยป่น
ใช้พริกไทยเม็ด
อ่าอย่างเงี้ยค่ะเอามาโขลกเอามาบุบก่อนนะคะเอามาบุบก่อนให้ละเอียด
ครับ เพื่อเดี๋ยวจะผสมเครื่อง
ค่ะใช่
โดยใส่รากผักชี
รากผักชี
แล้วก็กระเทียมลงไป
กระเทียมค่ะ
นี่ครับ
แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆจนน้ำมันมันแตกมันฉ่ำน้ำออกมานะคะ
นี่นี่นี่ฮะ
ค่ะ
ดูกระเทียมเขาสิฮะ
ค่ะ
รากผักชีเท่านี้
อย่าอย่าประหยัดนะคะ
อย่าประหยัดนะฮะ
ประหยัด
อย่าประหยัดนะคะ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยอย่าประหยัดใส่เข้าไป
ค่ะอย่าประหยัดใส่เข้าไปค่ะ
นี่นี่นี่โขลกจน
ค่ะพอมันเข้ากันนะคะเป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้โหรวมกันเป็นเนื้อ
ครับ
นะคะแล้วเอามาพักไว้
เอามาพักไว้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับไม่ได้โขลกแหลกจนละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่หมูเมื่อสักครู่นี้เอามา
ค่ะ เนี่ยค่ะเอาหมูใส่กะละมังนะคะแล้วก็ใส่เครื่องเยอะๆค่ะ
นี่
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วตัดด้วยน้ำตาลทรายขาวนิดนึง
ตัดด้วยน้ำตาลทรายขาวนิดนึง
ค่ะนิดนึง
ครับ
แล้วไข่ไก่ลูกนึง
ครับอ๋อลูกเดียวเองเหรอฮะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเยอะนะคะปริมาณเยอะก็ใส่สักสองลูกสามลูกเพื่อให้เกาะแล้วให้นุ่มมาค่ะ
อ๋อ ให้มันเกาะแล้วมันนุ่มอืม
ค่ะ แล้วให้มันเนียนนะคะ
คราวนี้ก็คลุกอย่างเดียวแล้ว
ค่ะคลุกอย่างเดียว
ครับครับคราวนี้ทำทำความผิดอะไรก็ไปอยู่ในคุกก็แล้วกัน
เนี่ยคลุกไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่ครับ
นะครับอ๋อไม่ใช่ครับคลุกเฉยๆคลุกเฉยๆ
คลุกคลุก
คลุกค่ะคลุกค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
คลุกเขาให้เข้ากัน ครับ
นะคะแล้วก็ตั้งน้ำน้ำมันนะให้ร้อน
คราวนี้วาง ครับ นี่ท่านผู้ชมดูดิดูเขาทำก้อนดินี่
หมู นะคะ
ดูดิฮะ
ฝ่ามือ
เออดูดินี
ค่ะ พอใส่แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
่ นี่ครับ แล้วก็กดลงไปแล้วนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนๆใส่แล้วคอยกลับ
ท่านผู้ชมสังเกตเห็นหรือเปล่าว่ามันจะมีสีของเปลือกกระเทียมด้วยนั่นละมันเท่ตรงนั้นอย่าไปเอาเปลือกกระเทียมออกนะครับทอดไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทอดไปแล้วก็กลับไปกลับมานะคะพอเหลืองสอง
ทอดมันกลับหน่อย อือหือ
ไม่เปลืองน้ำมันเหรอฮะกลับไปกลับมา
ข้าง นะคะ
อือหือเปลืองครับเปลืองหน่อยไม่เป็นไรนะครับครับผมเพราะนั่นมันขับรถนะฮะคนละเรื่องกันนะครับนี่ฮะเอาให้นี่นี่นี่
ค่ะ <chuckles> ค่ะเนี่ยค่ะพอเหลืองแล้วนะคะเอาขึ้นมานะคะ
เอาขึ้นมาพักไว้
ขึ้นมาพักไว้
เอาขึ้นมาพักไว้
ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมดูสิครับแค่เห็นตอนนี้ก็ใจจะขาดแล้วใช่ไหมครับ
ดูสิคะเนี่ยค่ะ
ครับ
นี่ฮะนี่นี่นี่ดูเลยฮะดูเลยฮะและท่านผู้ชมดูเสร็จท่านผู้ชมว่าโอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วท่านผู้ชมครับที่จะดูต่อจากนี้ไปเป็นเคล็ดลับครับยังไม่เสร็จครับ
เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ น้ำมันนะคะ
ฮะ
ทอดเสร็จแล้วนะคะเอามากรองนะคะ
ครับ ครับ
ให้สะอาด แล้วน้ำมันเนี่ยค่ะที่ ที่กรองไว้อะ
ที่ทอดไปเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ
ค่ะ เอามาทำใหม่นะคะ
นี่
ใส่ใส่
อืม
ใส่กระทะนะคะ
ครับ
แล้วเอากระเทียมที่เราตำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาผัด
นี่รากผักชีกระเทียม
ผัดให้หอมให้เตะจมูกเลยค่ะ
อ๋อ
นี่
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว
อ่ะ
ครับ
แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหนึ่ง
ครับ
ให้เข้ากันให้เหลืองหอมค่ะ
ครับ
นะคะ คนต้องคนเรื่อย
นี่ นี่นี่นี่อ๋อมีต้องอย่างนี้ไปด้วยนะฮะอ๋อนี่เป็นเคล็ดลับนี่เองนะฮะ
ๆอาต้องคนไปด้วย
ต้องมีอ๋ออย่างนี้ไปด้วยแล้วก็เอามา
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาราดค่ะ
ราดหน้า โอ้โห
แค่นี้ค่ะ
นี่คือหมูปั้นทอดกระเทียมพริกไทยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากร้านกาญจนาอาหารไทยเจริญกรุงบางรักน้ำลายไหลมาถามจริง
ค่ะ
แม่
จะเหลือเหรอ และท่านผู้ชมครับเวลาที่ทานของพวกนี้เนี่ยนะของคู่กันที่ว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆอันนี้พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ
คือ
น้ำปลาพริกมะนาวนะบีบมะนาวหน่อยหนึ่งนะฮะน้ำปลาพริกมะนาวจะสุดยอดมากผมขอกลับไปตรงทั้งหมดอยู่อีกนิดนึงนะฮะว่าทั้งหมดไม่มีอะไรยุ่งยากอยู่ที่จริงๆแล้วคุณนิตินาถเวลาเลือกหมูเนี่ยจะเลือก
พริก ครับ
ค่ะ
หมูซึ่ง
ติด
ติดมันนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยต้องมีติดมันนะ
ครับ
ต้องติดมันนะคะ
ครับ เวลาเอามาสับ อย่าสับให้มัน
อ่า ละเอียด
ละเอียด
แล้วก็ตอนสับนี่ใส่น้ำนิดหนึ่ง
ครับ
เอามีดน่ะค่ะจุ่มน้ำแล้วก็สับ
ครับ
สับไปเรื่อยๆนะคะ
เพราะว่าถ้าสับละเอียดจนเกินไปมาปั้นเป็นก้อนมันจะกระด้างเห็นเลยว่ากระด้างไม่สวย
ค่ะ
นะครับมันจะเป็นลักษณะนั้น
ครับ
ต้องติดมัน
ส่วน การใช้รากผักชีกระเทียมพริกไทยอย่าประหยัด
อย่าประหยัดนะคะ อย่าประหยัด
ให้ฟุ่มเฟือยไว้
นะประหยัดให้ฟุ่มเฟือยไว้
ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะพริกไทยเม็ด พริกไทยเนี่ยต้องใช้พริกไทยเม็ด
ต้องใช้พริก
โอ้
อย่า
ไทยเม็ด
เป็นพริกไทยขาวใช่ไหมฮะ
ใช้พริกไทยป่น
ครับเพราะว่าความหอมมันจะไม่มีเหลืออยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ๆ
มันจะไม่เหมือนมันจะไม่แล้วถ้าท่านชอบรสแรงๆก็พริกไทยเยอะหน่อย
ถ้าพริกไทยเม็ดแล้วมันจะหอม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่คือที่เราเราตำเสร็จท่านผู้ชมฮะอยากให้กล้องจับนิดถ้าจะสังเกตเห็นไหมครับว่าที่ตำเสร็จแล้วเนี่ยมันตำแหลกนะครับ
ตำเสร็จแล้ว
ครับ
ไม่ได้ตำละเอียด
ฮะ
บางคนไม่รู้เรื่องขยันมากครับจะทำหมูก้อนเนี่ยหมูทอดกระเทียมพริกไทยตำซะละเอียดเลยนะฮะ
ฮะ
ไม่ได้นะฮะมันผิดต้องอย่างนี้
ครับ
สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราทอดเสร็จแล้วคุณณวัฒน์
ค่ะ
ครับผม
เรายังต้องเอาน้ำมันนั้นไปกรองเศษทิ้ง
ไปกรองเพื่อให้มันสะอาดแล้วก็มาเจียวกระเทียมกับไอ้รากผักชีพริกไทย
ใช่ค่ะถูกต้อง
เพื่อราดหน้าอีกทีหนึ่ง
ไปคุณดูเนี่ยพอออกมาปั๊บ มันเกิดอารมณ์น่าชวนทาน
ตอนนี้ ตอนนี้ถามว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้เป็นเคล็ดลับเคล็ดลับมันอยู่ที่นี่ฮะ
ครับ
เวลาทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยเนี่ยเสร็จแล้วทำไว้พ่อบ้านยังไม่มา
ครับ นะ
ก็วางไว้ได้เลยไม่เป็นไร
ครับ
พอเวลาพ่อบ้านมา
ไม่ต้องกลัวแห้ง
เจียวนี่นี่แหละ
อ๋
แล้วเอามาราด
เราราด
อลาด
ใช่
นั่นแหละจะสุด
พ่อบ้านก็
สมมุติสมมุติตอนนี้ปุ๊บพ่อบ้านมาพอดี
ๆเอ๊บ อุ้ยตาย
จะเจียว
ลาดโอ้โห
อ๋ออย่างนั้นเลย
ลาดเลยเห็นว่า
อ่า
ทันทีเลยเห็นป่ะ
อ่า
ปุ๊บพอบ้านมาถึงปุ๊บเห็นอัตตา
อ่า
พ่อบ้านฮะหิวไหมหิวดิ
หิว หิว พ่อบ้านหิวเลย
หิวดิครับ
เชิญด้านนู้นเลยครับเชิญฮะ
ครับ
ค่ะ
เชิญไปพักผ่อนก่อนนะฮะครับเชิญครับ
พักผ่อนก่อน โอ้โห
นี่ครับ นี่ครับ
เราได้เปรียบนะครับข้าวเรามาก่อนแล้ว
อื
ครับเราไม่ได้เปรียบครับเพราะข้าวเรามาทีหลังนะครับ
ม
นี่
นี่ครับ
โอ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะฮะ
้
หายากมาก
หายากหายาก
คุณณวัฒน์
โหยิ่ง
หายาก
พูดถูก
ทอด
หายาก
เดี๋ยวนี้หมูทอดกระเทียมพริกไทยกลายเป็นของหากินยาก
หอมๆเลย
อือห
กลายเป็นขอืงอืม
อ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมครับ
แนะนำว่าเวลากินใส่กระพุ้งแก้มนะ
ฮะฮะ
ตัวกระเทียมกับพริกไทยอ่ะคุณผู้ชม
อย่ากินอย่าเคี้ยวเร็ว
มันจะออกมาพอดีมันจะมีความเค็มนิดๆและตัว
ค่อยๆ
อืมเด็ดไหมล่ะ
หมูมันจะหอมมาก
คือ
แล้วหมูมันโดนสับเนี่ย พอมันเจอข้าวอ่ะพอมันเจอข้าวมันจะพอดีมากเลย
ผมรู้แล้วทำไมเขาถึงสับหยาบๆและทำไมถึงจะมีมันนิดหน่อยเพราะถ้าเป็นเนื้อแดงล้วนๆแล้วสับละเอียดมันจะตึ๊บ
อืม ใช่ ถูกต้อง อ่า อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
ตึ๊บตึ๊บคือมันไม่สามารถจะมีรสชาติเข้าไปทุกๆจุดได้
อือหือ
อยากอยากให้กล้องช่วยผมนิดนึง
อันนี้มันใช่
ศิลปะมันอยู่ที่นี่ฮะเวลาสับออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันต้องไม่
ไม่ไม่เหมือนกันทั้งหมดใช่
ไม่ละเอียดมันแค่แหลกเห็นไหมฮะ
ครับ
มันจะทำให้เห็นว่า
มีนู่นนี่นั่น
จริงๆถูกต้องแล้วเวลาเคี้ยวเข้าไปมันจะยังกรึบๆ
ครับ
อือ
อยู่
ใช่
หือ
เวลาที่ได้มาเอากระเทียมเนี่ยนะครับ
ครับ
คลุกข้าว
คลุกกับข้าวอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมเสร็จหลังจากนั้นแล้วเราอย่าไปกินเผ็ดมากอันตราย
เนี่ย ครับ อ่ะเพราะ
นะครับเราก็ตักพริกเล็กน้อย
โอ้ยตายตายตาย
เออ
ครับ
ตาย
เออ
ใส่ลงไป
ตาย
โอ้อันนี้เรียกว่าเผ็ดจัดเลยอ่ะ
ท่านผู้ชม
อันนี้เขาเรียกมาทั้งสวนเลย
ชีวิตน่ะมันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้หรอก
ถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยนะให้เหยียบเลย เป็นไงฮะ เข้าไปข้างแก้มนิดนึง
มันเป็นยังไงอ่ะ
เก็บไว้ข้างแก้ม
คุณต้องกินหมูผมด้วยต้องกินหมูด้วย
นี่เหรอ
อืมคุณเชื่อผมเชื่อผม อืม
จริงๆแล้วเครื่องปรุงไม่ได้เยอะนะครับความอร่อยอยู่ที่วิธีการเอาส่วนผสม และก็ และก็ต้องไม่ประหยัด
ค่ะ
เนี่ยไม่ประหยัด
จะไม่ประหยัด
แล้วมันจะไปตกอยู่ในปากหมดเลยทุกอย่าง
ผมลืมบอกคุณไปว่าพริกขี้หนูสวนนะครับ
<laughs> ไม่ทันแล้วครับ
ครับเชิญทางด้านนี้ครับเชิญทางด้านนี้ครับ
เชิญเลยครับ
ร้านข้าวแกงไทยต้องอยู่ได้และต้องอยู่ได้ในระดับครัวโลกด้วย
ครับ ครับ
ฝรั่งมังค่าจะต้องเข้าใจทุกผู้ทุกคนต้องเข้าใจว่าคนไทยกินแบบนี้กิน
ครับ
ครับ
ยังไงกินที่มันมีหม้อหม้อหม้อตั้งอยู่เต็มไปหมดมีข้าวอยู่จานหนึ่งแล้วเดินมาแล้วชี้ชี้ใส่อะไรแล้วใส่ลงไป
ใช่ ครับ
ครับ
แล้วจะพบว่าความอร่อยจริงๆที่โต๊ะของท่าน
ครับ
ครับ
ต้องเป็นอย่างนั้น
อ่าครับ
ขอ
ที่ร้านเนี่ยทำอยู่ตอนนี้
ผม
ครับ
อาหารวันหนึ่งอย่างน้อยมีสามสิบห้าอย่าง
กี่
ค่ะ
กี่อย่างฮะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าอย่าง
สามสิบห้าอย่างโอ้โห
อย่างน้อย
อืม
มีสามสิบห้าอย่างเปิดขายตั้งแต่
หกโมงเช้าค่ะ
จนถึง
สองโมงบ่ายสองโมงค่ะ
บ่ายสองโมงกว่าๆหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ
แต่บางทีฝรั่งฝรั่งที่เขาไม่เคยมาเมืองไทยนะครับเขามา
แล้วถ้ามังคุดล่ะครับ
ไม่ใช่อันนี้
ถามถามถาม
อันนี้อันนี้ อันนี้
อ๋อนี่เป็นเรื่องเป็นราว
อันนี้ซีเรียสครับคุณอา
อ๋อนี่เป็นเรื่องเป็นราว
ถามทางนี้ดีกว่าเพราะว่า
ครับ
คือหนูหนูขออนุญาตพูดนิดนึง
ตรงตรงที่ขายอยู่อ่าอ่าพูดก่อนฮะ
เพราะว่าฝรั่งเนี่ยบางทีมาเมืองไทยเนี่ยไม่รู้
ครับ
คนไทยนะครับผมจำกัดความของคำว่าข้าวราดแกง
อืม
อ่าอันนี้คุณโกติคุณช่วยอธิบายให้ฝรั่งเข้าใจนิดนึงนี่มันคืออะไรฮะ
คือ ข้าวราดแกงเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้ทำผิดนะ
อืม
อ่า
นี่ที่ร้านก็ทำผิด
ใช่
ฮะ
ต้องเอาข้าวเอาแกงว่างก่อนไปแต่ไป
แกงราดข้าว
นึกว่าตอนแรกตอนแรกนึกว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวจะเอาแกงราดข้าว มันสุด
ครับ
ข้าวราดแกง
ๆท่านกลับไปทำลูกหลานจะกลับมาในครัวอีกครั้งหนึ่ง
ตามใจแกงราดข้าวตลอดเลย
ลูกหลานจะรักอาหารแบบนี้
ครับ
อันนี้กู้ไก่นี่ก็ได้แกงไก่ก็ได้แต่แนะนำนิดนึง
ครับผม อย่าใส่พริกเยอะ
ถ้าจะกินถ้าจะกินคู่กันกับ
แกง
แกงเขียวหวานไก่
ครับ
อ่าฮะ
แกงเขียวหวานนั้นต้องกะทิน้อย
อืมมันจะมันไปกันใหญ่
ต้องน้อยๆ ต้องราดแบบนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ต้องราดแบบราดได้ราด
ใช่ค่ะ
ครับ
น้ำได้ไม่ใช่กะทิเต็มไปหมดเลยแล้วมาราดแล้วกินด้วยกันเย่ไม่อร่อย
ใช่
สั่งข้าวราดแกงได้แกงราดข้าวตลอดเลยจริง
เนี่ย
ไปทางนู้นเลยมีมีอยู่ร้านเขาขายข้าวราดแกงไปทางนู้นเลย
ง่ายมาก
วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านกาญจนาอาหารไทยถนนเจริญกรุงบางรัก
เอา
ฮะ
ขอขอบคุณคุณนิธินาถขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม
ครับ
ท่านเชื่อผม
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ทำเมนูนี้อร่อยสุดๆจริงๆลองไปทำดูจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับอร่อย
สวัสดีค่ะ
ถ้าหนูไปที่ร้านเนี่ย
เออไปนู่นเลยไปที่นู่นเลย Happy Call นำ Double Pan Diamond Jumbo Grill มามอบให้กับท่าน
ทั้งหมดสิบชิ้นรวมถึงของแถมด้วยอีกสิบชิ้นคู่กันไป
ใช่ครับ
อ่า
ก็อันตรายอ่ะหนูกุ้ง
อืม เออ เออนี่ไงเนี่ย
เอ้ยนี่กุ้งเลยกุ้งเลย
นี่
นี่ เห็นไหม โรตีครับ
อ๋อ
โรตีของมาม่าเมดนี่คือทานกับแกงกะหรี่เนื้อ
ใช่ครับ
ของผมนี่
ของคุณคือ
ทานกับนมน้ำตาล
โอ้โหอันนั้นแหละของโปรดผมเลย
ครัวคุณต๋อย อร่อยมากครับ
เลยฮะ